อา
<laughs> ประเทพโพงาม ส่วนเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงนายณัฐวุฒิใสเกลือเลยนะฮะพอเมื่อวานนี้ณัฐวุฒิใสเกลือเนี่ยมาเป็นแกนนำเลย
ค่ะ อา
จัดขบวนคาร์ม็อบนะฮะเสกสกลเนี่ยได้วิพากษ์วิจารณ์ณัฐวุฒิใสเกลือว่าออกมานำการเคลื่อนไหวครั้งนี้ โดยอ้างว่าบริหารโควิดล้มเหลวเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่ข้ออ้าง ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าณัฐวุฒิเคยเป็นรัฐมนตรีเป็นสสเพื่อไทยการเคลื่อนไหวครั้งนี้น่าจะเป็นการเอาใจนายใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
นะต่อสู้เพื่อเอานายใหญ่กลับมานั่นแหละเป้าหมายลึกๆแล้วเป้าหมายนี้ยังโยงถึงสถาบันด้วย เมื่อวานนี้ใส่เสื้อเนี่ยคำว่าไพร่เห็นไหม
ค่ะ
นั่นคือการใช้วาทกรรมเดิมในสมัยที่ยุครัฐบาลอภิสิทธิ์กลุ่มนี้เคยออกมาใช้รอบหนึ่ง กลับมาอีกแล้วนะแล้วคราวนี้มา โอโหนโยงอ้างอิงไปถึงกลุ่มสามนิ้วที่พูดถึงเรื่องสถาบัน ณัฐวุฒิได้รับอภัยโทษ กลับมาคิดเป็นแกนนำร่วมกับม็อบสามนิ้ว ณัฐวุฒิทำแบบนี้เข้าร่วมกับอานนท์กับเพนกวินมีจิตใจจงรักภักดีต่อสถาบันหรือไม่ นะ เสกสกลตั้งคำถามว่าสมัยเป็นนปชด้วยกันเนี่ยก็ณัฐวุฒินี่แหละ
อืม
ที่ประกาศปราศัยบนเวทีเผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
ค่ะ
นี่เสกสกลบอกเลยนะถ้าจำได้ คราวนี้ถ้าจะมีการเผาบ้านเผาเมืองอีกรอบเนี่ยมันจะเกิดหายนะอีกแล้วณัฐวุฒิจะเอาอย่างนั้นเหรอ
อืม
แล้วคราวนี้ประเทศลุกเป็นไฟอีกเนี่ยณัฐวุฒิจะรับผิดชอบยังไงจะควบคุมได้ไหม นะการเคลื่อนไหวตอนนี้ใช้ความรุนแรงเริ่มใช้ระเบิดที่ผลิตกันขึ้นมาเองปาใส่เจ้าที่ตำรวจนะยั่วยุท้าทาย เย้ยหยันไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายทั้งทั้งที่บ้านเมืองกำลังบอบช้ำเพราะโควิด แล้วยังมีการกล่าวอ้างข้อเรียกร้องไปถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย คุณเสกสกลบอกว่าเป้าหมายจริงๆเนี่ย อาจจะเป็นการต้องการจลาจล
อืม
เพื่อหวัง อาศัยจังหวะนั้นก่อการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
ค่ะ
อย่าเชื่อ อย่าหลงไปกับวาทะของณัฐวุฒิของบก.ลายจุด เพราะเสกสกลในฐานะคนที่เคยเป็นแกนนำม็อบเสื้อแดงมาด้วยกันบอกเลยว่า ผมเคยตกหลุมพรางเคยหลงเชื่อหลอกให้ผมต่อสู้ เพื่อให้คนอยู่เบื้องหลังตระกูลชินวัตรกลับมามีอำนาจ แล้วสุดท้ายผลประโยชน์ก็ไปตกที่ตนเองและพวกพ้อง ไม่ได้สนใจประเทศชาติกับประชาชนอย่างแท้จริงมีทุจริตมากมาย ขอร้องน้องๆอย่าไปหลงเชื่อแล้วอย่าไปตกเป็นเครื่องมือเลย นายกรัฐมนตรีตอนนี้พูดเสมอว่ารักลูกหลานรักน้องๆเหมือนลูกหลาน ไม่อยากให้ทำผิดกฎหมายไม่ได้มองลูกหลานเป็นอื่นเป็นไกลเลยแล้วตอนนี้พยายามแก้ไขสถานการณ์และรับฟังทุกเสียงจะเห็นได้ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง เมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาก็ปรับเปลี่ยนไป อันนี้คุณเสกสกลอัตถาวงศ์นะฮะพูดถึงบทบาทของณัฐวุฒิช่วงนี้
ค่ะ